สวัสดีครับ มาพ้อกับผมอีกแล้วครับมื้อนี้ดราม่าหาสะแตกมื้อนี้ มาสะแตกตำบักหุ่งครับ ตำถาด เพิ่งเฮ็ดเสร็จนี่แหละครับ มาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดเองกินเองเลยมื้อนี้ ครับ เว้ามาฮอดแล้วก็ลุยเลย อากาศร้อนๆ เลย เผ็ดๆ จั่งซี้คักขนาด มื้อนี้บ่ได้ถ่ายทำ บ่ได้ถ่ายตรงตอนเฮ็ดเด้อครับ บ่ได้ ลืมขา กล้อง ขาโทรศัพท์ ตำมุ่นนุ้ยปุ้ยพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งหอย หอยแมงภู่ หอยเชอรี่ก็มี หอยเชอรี่นี่ผมก็เอาไปล้าง ไปคั้นดีๆ ครับ คั้นน้ำเกลือ คั้นน้ำเกลือออกดี สองสามน้ำ แช่โซดาอีก แล้วน้องข้าวปุ้น เด้อ ไผบ่ทันกินข้าวกินน้ำนี่ พอดีละ ข้าวเที่ยง ข้าวงาย ข้าวบ่าย มื้อเดียวกันเลย แซ่บร้องขอชีวิต เฮ็ดเองกินเอง บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วเนาะ บ่สะใจเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อ ใส่มือมันจั่งหยุมได้พี่น้อง พอ แนวจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันสูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้ผมก็ตำบักพริกแห้งกับบักพริกสดใส่กันละ พริกแห้งมันก็ได้สีสัน โอ้ ดีใส่ตาซะเนาะ โอ้ย น้องพูดนะ ครับ เข้ากันขนาด ขนาดตำบักหุ่ง ซดน้ำพี่น้อง น้ำก็ซดได้เนี่ย ผมมีกรรมอย่างหนึ่งครับ มักเฮ็ดกินเอง บ่ค่อยได้ซื้อหรอก จักเป็นหยัง มื้อนี้บ่มีผักแกล้มนะครับ มีแต่ถั่วงอก นี่ เราท่านตื่นสวย แต่งตัวบ่เรียบร้อยเลยครับมื้อนี้ เนคไทบ่ได้ใส่ครับ มันสิย่อยใส่ตำบักหุ่ง กินฝืดๆ คอซดน้ำ กินปลาแดก มีบักนาว อยู่นิ้วครับ โอ้ย คักๆ บรรยากาศก็ได้ฮ้อนๆ นี่ จัดจานพี่น้อง จัดจาน จัดการเลย เสียแฮง เสียแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด นะ ถ้าต้องผู้ใหญ่ผู้เดียว กินไปกินมาสิหมดเหรอ เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมั่งเด้อครับ อยากใส่ซ้อนเลยครับ สิหมดแล้ว ไว้ก่อนเปลือกบักนาว โอ้ย หนักข้าวยังรุ่นวะ สิได้ซดเท่านั้นพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ ผู้เขามาเห็นวันกินข้าวกินน้ำกันเลย ผักกระเฉด โอ้ น้ำตาไหลแล้ว เอาเงามาเนี่ย คำสุดท้ายแล้วบัดนี้ โว้ย จนหมดถาดผู้เดียว โง่เง่า ลบท้าย คักๆ น้อง หมดแล้วเด้อนะ ก็ได้ มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจดราม่าหาสะแตก แล้วก็ยูทูบก็ช่องนี้นะครับ ช่องเดียวกันนี่แหละ ชื่อดราม่าหาสะแตก Channel มื้อนี้ก็ขอกราบขอลานะครับ เป็นกำลังใจพี่น้องชาวอีสานเราด้วยครับ คนบ้านดุง คนอุดรนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ